สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ก็ได้ครับ ในที่สุดเราก็ทำคลิปคุยถึงหนังที่เข้าฉายในวันสัปดาห์ที่ 20 มกราคม 2565 ในประเทศไทยสำเร็จครบทุกเรื่อง แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 ในสัปดาห์เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วมีหนังเข้าทั้งหมด 9 เรื่อง สัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 27 มกรามีเข้า 4 เรื่องทำเสร็จแล้วยกเว้นเรื่องนี้นะครับ จะเป็นคิวต่อไป แต่ที่เอาเรื่องนี้มาพูดก่อน เพราะที่จริงตั้งใจว่าจะไม่พูดจะปล่อยผ่านเลยไปเลย แต่ว่าก็มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทักมาว่ายังไม่ได้พูดเรื่องนี้ แล้วประการสำคัญที่สามารถพูดได้ เนื่องจากว่าวันที่โพสต์คลิปคือวันที่ 2 เดือน 2 ปี 2022 Major Cineplex จัดโปรโมชั่นลดราคาภาพยนตร์ 10 เรื่องในราคาเพียงแค่ 22 บาทเท่านั้น รายละเอียดพี่โอโพสต์ไว้ในโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็มีเรื่องนี้ด้วยรถด่วนขบวนนรก มีแฮร์รี่พอตเตอร์ มีส้มปลาน้อย มีซิงภาค 2 มีทางฝันร้ายสายมายา แล้วก็ยังมีหนังที่ออกไปแล้วเอากลับเข้ามาเพื่อฉายเป็นสนองความต้องการของคนรักหนังหลายเรื่อง ไม่รู้ว่า Kingsman ออกยังอาจจะยังไม่ออกก็ฉายต่อเนื่อง แต่ 2 เรื่องที่เอากลับมาฉายใหม่ก็คือ Coda หัวใจไม่ไร้เสียง และเรื่องนี้คือเรื่อง Demonic ไม่มีชื่อภาษาไทยนะครับ Demonic ก็หมายถึงอย่างซาตานอย่างปีศาจความปีศาจอะไรทั้งหลายเนี่ยแหละ ก็หนังเรื่องนี้ทำรายได้น้อยที่สุดในบรรดาหนังที่เข้า 9 เรื่อง เรื่องเวลายังทำรายได้สูงกว่านะครับ เป็นอันดับ 8 ของทั้ง 9 เรื่อง เรื่อง Demonic ทำรายได้ไปเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น จากการฉายแค่ไม่กี่สาขาและไม่กี่รอบ พี่โอไปดูที่เมเจอร์รังสิตแล้วน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ คือหลังจากที่หนังฉายไปครบแล้วเนี่ย หนังออกจากโรงไปหมดแล้ว โรงหนังจะทำการทำลายโปสเตอร์ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปคุยตามถังขยะหรือไปเก็บเอามาขอใช้ไว้ก่อนเนี่ย ก็ไม่มีโปสเตอร์แสดงนะครับ Demonic มีโปสเตอร์แปะหน้าโรงหนัง แต่พอถึงวันสุดท้ายก็หายไปเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราดูรูปจากในเว็บก็แล้วกันนะครับ แล้วก็พี่โอจะเปิดตัวอย่างด้วย ถ้าตัวอย่างนี้โดนฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์พี่โอจะต้องตัดตอนตัวอย่างนี้ไปแล้วก็ข้ามมาคุยกันต่อเลยนะครับ
Do you know what
เราไม่เปิดเสียงดีกว่าครับ พี่โอจะบรรยายตัวอย่างกันแล้วกัน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลป่วยขั้นโคม่า ผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วหมอก็บอกว่าผู้ป่วยมีอาการประหลาดคือเป็นอัมพาตทั้งตัว แต่สภาพจิตใจยังดีอยู่ ก็เลยให้เธอเข้าไปในจิตใจของคุณแม่ ซึ่งเธอเองก็ไม่อยากเข้าเท่าไหร่ แล้วก็ใช้วิธี virtual reality เนี่ยเข้าไปในเมืองเหมือนเป็นโลกสมมุติโลกจินตนาการ แล้วนักวิทยาศาสตร์สองคนนี้ก็เฝ้าดู เธอก็อยู่ในโลกสมมุติที่แม่เธอสร้างขึ้นนะครับ โลกภายในอยู่ในจิตใจของแม่ แล้วก็เห็นแม่มีอาการแปลกประหลาดอย่างที่เห็นนี้ จากผู้สร้างจากผู้กำกับ District 9 และ Elysium และ Chappie ด้วย ปรากฏว่าในนั้นในโลกของแม่มีปีศาจตนหนึ่ง น่ากลัวมาก อันนี้บางทีเราก็จะงงๆนะครับว่าจะเป็นโลกในความจริงหรือโลกในความฝันของแม่ที่แม่นอนเป็นผักอยู่ตลอด แล้วก็หาตัวช่วยครับ มีแฟนเก่าแล้วก็มีเพื่อนสาวคนหนึ่งมาช่วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความฝันเกิดขึ้นกับเธอจริงๆ อย่างเช่นแขนเมื่อสักครู่นี้ และกลุ่มนี้ก็คือพระที่จะมาปราบผี เธอโดนเหวี่ยงครับ พี่โอไม่สามารถเปิดเสียงได้นะครับ เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ที่จริงเอาภาพมานี่มันก็ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วแหละ แต่ว่า AI จับยากหน่อย เรื่อง Demonic นี่มีปีศาจโผล่มา กำกับโดย Neil Blomkamp ดูข้อมูลเล็กน้อยนะครับ นี่คือวิธีการเข้าไปในโลก Reality Demonic เป็นภาพยนตร์เรท R ดูจากเว็บ IMDb ได้มีความยาว 1 ชั่วโมง 44 นาที คะแนนผู้ชม 3,600 คนให้คะแนน 4.2 นักวิจารณ์แย่กว่าให้ 36 เต็มร้อย เป็นหนังประเภทดราม่า สยองขวัญ ไซไฟ กำกับโดยนิว บลอมแคมป์ มีรูปถ่ายอยู่แค่นี้ ไม่ต้องดูรูปก็ได้ อันนี้ดูโปสเตอร์ อันนี้ชื่อดารานะครับ แครี่โป๊ปเป็นแครี่ นี่คือรูปโปสเตอร์ ครับอ่ะแล้วเรามาคุยกันต่อพี่โอว่าสนุกนะ คือ นอกจาก IMDb เนี่ยจะให้คะแนนต่ำแล้วในเว็บมะเขือยังต่ำกว่านั้นอีกครับนักวิจารณ์ให้มีความชอบเพียงแค่ 15% ส่วนคนดูชอบไป 17% เท่านั้น คือทั้ง4สถาบันเนี่ยนักวิจารณ์2แห่งคนดู2แห่ง ให้ตกหมด แต่เมเจอร์เอากลับมาฉายใหม่ฉลองวันที่2เดือน2ปี22นะครับ พี่โออยากบอกว่าใครที่ชอบหนังสยองขวัญเนี่ยคะแนน 4-5 ดูได้หนังตกใจหนังน่ากลัวดูได้ พี่โอก็ว่าเรื่องเขาพยายามที่จะแปลกแล้วก็คือแม่ป่วยนอนเป็นผัก บอกหายใจก็ไม่ได้นะ ก็ แต่แม่มีอาการแปลกประหลาด เธอจะต้องเข้าไปเพื่อที่จะช่วยแม่แต่เธอไม่อยากเข้าไปพี่โอไม่อยากสปอยมากกว่านี้แล้วไปหาดูได้ถ้าไม่ทันดูในรอบลดราคานี้อาจจะมีช่องทางอื่นให้ดูก็ หาทางเอาก็แล้วกันนะครับพี่โอชอบเรื่องนี้พี่โออยากจะให้7เต็ม10แต่ เมื่อดูเครดิตของผู้กำกับ เคยทำเรื่องนี้มา Elysium เคยทำเรื่องนี้มา Chappie อันนี้แย่แล้วนะ อันนี้ก็ให้7เคยทำ District 9 ซึ่งพี่โอชอบที่สุด และนี่เป็นผลงานล่าสุดจาก Demonic ทำกลายเป็นหนังเกรด B หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าพี่โอชอบดูหนังเกรด B ชอบให้คะแนนสูง เรื่องนี้ให้7ไม่ได้จริงๆขอให้6ครับซึ่งก็ยังสูงอยู่ สูงกว่านักวิจารณ์และประชาชนทั้งใน IMDb และทั้งเว็บมะเขือ ก็ พี่โอก็ว่ามันก็ดูได้เพลินๆดูค่าเวลาคือรู้สึกว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้เสียอะไรไม่ได้เสียดายเวลาเท่าไหร่ มันก็สนุกดีคือดูแบบไม่ต้องคิดอะไรได้นะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบหนังสยองขวัญเนื้อหาแปลกๆแต่อย่าคาดหวังมากเพราะถ้าคาดหวังแล้วเราก็จะผิดหวังอย่างที่แฟนของ Spider-Man พูดนะครับ ขอขอบคุณไมโครโฟนจากร้าน Thai Fix Gadget มีอุปกรณ์มือถือมากมาย หน้าร้านอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับและหาซื้อได้ใน Lazada กับ Shopee มีอะไรที่พี่โอพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือดูหมิ่นเหยียดหยามทำอะไรให้ใครไม่พอใจ ทางคำพูดกริยาท่าทางอะไรก็แล้วแต่พี่โอต้องขอโทษไว้ณที่นี้นะครับส่วนเรื่องคะแนนเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ค่อยอยากบอกความเห็นส่วนตัวหรอกเพราะว่าพี่โอเป็นคนที่ ดูหนังสนุกง่ายเป็นคน ไม่ค่อย มองเห็นข้อผิดพลาดอะไร หรือเห็นข้อผิดพลาดแล้วบางอย่างเราก็ละเว้น ยกเว้นไว้ได้ ถ้าเราเห็นความตั้งใจของคนที่ทำงาน ความตั้งใจของนักแสดงและทีมงาน พี่โอไม่สามารถให้ หนังต่ำกว่า 5 คะแนนได้จริงๆ ถ้ามัน ไม่แย่จนถึงขั้นที่เราไม่ชอบนะครับ นี่เรื่องนี้ไม่ชอบแล้วก็ ยังให้ 6 ได้ แต่ก็ยังถือว่ามันยังอยู่ในขั้นสนุกดูได้นะครับ ก็พบกันในคลิปอื่นๆ คลิปต่างๆ ไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอ๊ะที่ปิดไปไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ ทำไมไม่ปิดล่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเป็นเรื่องนี้ครับ